ครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีครับที่ทางมูลนิธินายศรีผ่องนางกี่ผู้เก้าล้วน สภาการศึกษาแล้วก็คณะทำงานคลังสมองเนี่ยนะครับได้นัดหมายกับท่านนายอำเภอเขาพนมให้มาเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุเกินร้อยปีตามโครงการของสภาการศึกษาที่เราตั้งไว้ อันนี้นี่ก็เรามาที่เขาพนมครั้งนี้เนี่ยนะครับมาเยี่ยมทั้งหมดนี่ก็ หกรายด้วยกันนะครับล้วนแล้วแต่อายุเกินร้อยทั้งนั้นแต่ที่น่าสังเกตก็คือผู้ที่สูงอายุนั้นนี่นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสุภาพสตรีทั้งนั้นเลยสุภาพบุรุษเราอายุไม่ถึงร้อยก็ต้องไปคิดกันหน่อยว่ามันเพราะเรื่องอะไร แล้วก็ ภายใต้การ สนับสนุนนะ ส่งเสริมของท่านนายอำเภอท่านปลัดอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยนะครับ ได้มาให้กำลังใจกับคุณยายแป้น ชนะกูลในวันนี้นะครับแล้วก็พอมาแล้วนี่ปรากฏว่า เราเจออีก งานหนึ่งก็คือ พอสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อย ครอบครัวนี้เนี่ยก็เข้าข่ายครอบครัว เปราะบางซึ่งก็เป็น นโยบายของรัฐบาลนโยบายของผู้ว่าการจังหวัดกระบี่แล้วก็ท่านนายอำเภอก็สอดรับกันทุกๆอำเภอเลย เลยก็มาพอมาเจอแล้วเนี่ยนะครับ เราทำยังไงเพราะว่ารายได้ของ ลูกเขยนั้นนี่ก็มีจำกัด ลูกสาวก็ไม่มีงานทำ เลยก็หากเราจะช่วยนี่ก็ต้องมาศึกษาดูนะครับว่า ขีดความสามารถของครัวนี้เนี่ยเป็นยังไงสามารถที่จะมีงานอะไรทำให้ได้มากขึ้นนะที่จะยกฐานะครอบครัวให้มัน ได้ดิบได้ดีเพราะนั้นนี่ก็จะให้เงินไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาปลานะครับ ให้กับชาวบ้าน กินมื้อสองมื้อก็หมดแล้วแต่ผมเดินออกมาข้างนอกนี้เห็นโอ้ปลูกต้นไม้ดีนี่เก่งนี่ดอกไม้ก็สวยๆด้วยหลายหลายนานา นานาพันธุ์นะครับ เลยก็เพื่อจะ ส่งเสริมให้คุณยายแป้นนี่ได้มีเงินไปซื้อแพมเพิร์สนะครับใช้วันหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะครับมันก็เยอะเหมือนกันเลยก็ ขอเหมา ในจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท แล้วแต่ว่านี่ไอ้น้องสาวนี้จะให้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นแหละนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจเท่านั้นเองว่าให้น้องเขาเนี่ย ได้มีกำลังใจอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรดูแลแม่ก็จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าขายได้หากขายไม่ได้บอกท่านนายอำเภอท่านอำเภอก็ สั่งผมมารับซื้อเลยนะก็จะเป็นการสร้างงานให้เกิดขึ้นเพราะนั้นนี่วันนี้เราออกมาเนี่ยนะครับ ก็ได้อานิสงส์เยอะนะครับ แล้วก็ได้งานด้วย ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของทุกคนนะที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างในกระบี่เนี่ยอยู่ดีกินดีนะ แล้วก็ดีทุกคนนะ
ในนามของพี่น้องชาวอำเภอเขาพนมนะครับต้องขอขอบพระคุณสภาการศึกษา และก็มูลนิธินะครับที่เข้ามา ผมคิดว่าเป็นการเติมเต็มการทำงานของภาคราชการนะครับ เพราะว่าลำพังภาคราชการเนี่ยก็คงจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง การที่ภาคประชาสังคมนะครับเข้ามาช่วยดูแลในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเติมเต็ม ผมชื่นชมแนวคิดของท่านชวนภูเก้าล้วนนะครับ ที่ ต้องให้ ยืนขึ้นได้ช่วยให้ยืนขึ้นได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยแบบเฉพาะหน้าหรือเป็นครั้งคราวนะครับผมยกตัวอย่างที่นี่นะครับ ทางสภาการศึกษาโดยท่านชวนเนี่ยท่านก็ มีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าจะพัฒนาการเลี้ยงแพะ นะครับถ้าจะให้เลี้ยงแพะอย่างเงี้ย เจ้าของครัวเรือนกลุ่มเปราะบางก็จะต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญเนี่ยท่านมองเรื่องทัศนคตินะครับที่จะ ที่จะดูแลตนเองนะครับ โดยสรุปก็คือช่วยอย่างยั่งยืนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ